มาต่อกันวันที่สอง สิบ ธันวาคม วันนี้อากาศ สอง องศา หนาวนิดหน่อย ร้านนี้ขายเยอะแยะเลย มีบะหมี่อะไรด้วย แต่เราสั่งเกี๊ยวมากินกัน สู้ๆ ห้องน้ำถ่ายมามันสวยดี แต่ส่วนใหญ่เป็นส้วมนั่งยองนะ แล้วเราก็เดินออกมารอตีตี้กันที่ป้ายรถเมล์ ที่นี่เขามีเลนสำหรับมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะด้วย รอแป๊บเดียวรถก็มารับแล้ว ตีตี ดีดี้ ไม่รู้ออกเสียงไง น่าจะตีตีนะ เป็นเพื่อนซีที่จีนของเราในทริปนี้ ที่จีนเขาก็ขับปาดไปปาดมานะ แต่ด้วยความที่เขาไม่ได้ขับเร็วมาก ก็เลยไม่ชนอะไรกัน รถไฟฟ้าเยอะมาก อยากได้ยี่ห้ออะไรดูเอาได้เลย อย่าปาดไปปาดมาแต่ไม่ชนนะ บางทีก็อยากลุกไปเช็ดกระจกให้เขา ถนนตรงนี้สวยนะ เขาทำโคม ทำหอ อะไรสวยดี ถึงแล้วจ้า ถ้ำหลงเหมิน เป็นอุทยานแห่งชาติระดับ ห้า เอ เป็นไงมิวมิว หนาวมาก คนจีนเขาจะพูดเสียงดังนะ ไม่ต้องกลัวว่า ไม่ต้องคิดว่าเขาทะเลาะกันใช่ไหมลูก ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ไหนบ้าง อยู่ที่ถ้ำหลงเหมิน <laughs> มิวมิวปากแข็งแล้วก็โชคดีนะ ที่ตอนนี้เขาเปิดให้เข้าแล้ว ตอนแรกเขาบอกว่าปิดปรับปรุง แต่ที่เรามานี้ก็ยังปรับปรุงบางที่นะ แต่มันคงปรับปรุงนานไม่ได้ เพราะว่ามีแม่ค้าอะไรก็ต้องทำมาหากิน คิดว่านะ นี่จะเป็นร้านขายของ ระหว่างเดินไปอุทยานถ้ำหลงเหมินนะคะ น่าจะนะ คิดว่าเท่าที่ศึกษามาบ้างไม่มากก็น้อย <laughs> ที่ฮิตมากที่นี่ก็คือว่าจะเปิดเทปเรียกลูกค้า ลิ่วจาหมัว ลิ่วจาหมัว อะไรอย่างนี้ ลิ่วจาหมัวคืออาหารยอดฮิตของที่นี่
อ๋อ เขาจะขายไวน์ขายเหล้าเนาะ ขายของกินมีทุกอย่างเลย ก็นิดหน่อย <laughs>
กระติกน้ำกระต่าย
ฮะ
กระติกน้ำกระต่ายน่ารัก
อ๋อ <laughs> อันไง เรียกก้อนหน่อย <laughs> เรียกก้อนให้หน่อย เรียกก้อนให้หน่อยให้หันมาแต่เราถ่ายตัวเอง โอ้ยมือแข็งแล้วลูก น้ำซื้อน้ำ มีแต่ซุ้มไม่มีคนขาย ขนมแบบนี้อีกแล้วนะ มีทุกร้านนะ
สองคนนี้ชอบกินกาแฟมาก ขาดไม่ได้เลย
อะไรนะลูก <laughs> แต่ว่าคนจีนชอบกินไก่ทอด
เนี่ยข้างในก็จะมีร้านค้าเยอะแยะเลย มีทั้งร้านอาหาร ร้านขายของ เยอะไปหมด
ของป้าภูเก็ตอินเด็กนะ
Phuketindex in ลั่วหยางค่ะ ค่ะ
ถึงแล้วร้านกาแฟ ลักกิน คอฟฟี่ ลักกิน ขโมยกิน น่าจะแบบลักกี้ไหม ลัก ลักคิน ลักกิน คอฟฟี่ สแกนสั่งจากมือถือได้เลย
หน้ากลมๆบ้องแบ้ว มิวมิวกับแมวของเธอ ไหนอะลูก แมวที่หนีคือแมว แมว แมว
เดินเข้าไปอีกไกลมาก แต่ก็ไม่เหนื่อยนะ เพราะว่ามีวิวให้ดู แล้วอากาศก็เย็นสบาย
ตอนนี้นะคะหลังจากที่เราสแกนพาสปอร์ตแล้ว เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะท่านผู้ชม ไปกันเสียงนี้
มาหนูถ่ายเองดีกว่า บรรยากาศที่นี่สดชื่น
โอ้สวยตรงนั้นสวย
ที่นี่เวลาผ่านประตูทุกที่เลยเขาจะให้สแกนพาสปอร์ต สแกนพาสปอร์ตแล้วก็สแกนใบหน้า
กดอัดหรือยังว่าแต่
ไม่ได้อัดไง ก็ก็ที่โซก็ถ่ายมาตั้งแต่ต้นโซก็อัดหรืออ้ออัดอยู่
อากาศเย็นสบายเพราะอยู่ติดริมทะเลสาบนี่เอง บรรยากาศดีวิวสวยมาก ที่ถ่ายมาเก็บความสวยไว้ไม่หมดนะ เสียดายคนที่นี่สูบบุหรี่เยอะไปหน่อย เดินสักพักก็จะถึงประตูทางเข้าหน้าผาหิน ประตูเขาก็สวยนะ ใหญ่โตสม ห้า เอ สะพานตรงนี้สวยมากเลย จริงๆคือสะพานที่เราจะเดินกลับมา เดี๋ยวดูต่อนะ มันเดินไกลมาก น้ำหนักลดไปหนึ่งกิโลเลย ทริปจีนเที่ยวนี้
ถ้ำหลงเหมินหรือถ้ำหินประตูมังกรเป็นหนึ่งในแหล่งประติมากรรมถ้ำพุทธศิลป์ที่ยิ่งใหญ่และงดงามที่สุดในประเทศจีนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
นี่ไงบางจุดเขายังปรับปรุงอยู่นะ มีเสียงประกอบด้วย
ชมความยิ่งใหญ่ของพระพุทธรูปกว่าแสนองค์ ถ้ำดอกบัวมีดอกบัวบนเพดานในถ้ำมีพระพุทธรูปยืนสูงประมาณ ห้า เมตร องค์ประธานพระพุทธรูปไวโรจนะสูง สิบเจ็ด เมตร ที่เชื่อว่าจำลองจากใบหน้าจักรพรรดินีบูเช็กเทียน
ตรงนี้คือไฮไลท์ เป็นพระพุทธรูปใหญ่ วิวเยอะมาก มาอยู่ได้ครึ่งวันเลย หนึ่งวันเต็มก็น่าจะได้อยู่ มีอะไรให้ทำเยอะในนี้ นี่ไงที่บอกว่าเดินเยอะ ต้องเดินมาอีกฝั่งนึงจนสุดทาง แล้วก็ข้ามสะพานมาอีกฝั่งนึง แล้วก็เดินไปจนสุดทาง แล้วก็ข้ามสะพานกลับไปอีกฝั่งนึงที่เรามาตอนแรก ตอนข้ามสะพานไป หันกลับมาดูที่หน้าผา สวยงามยิ่งใหญ่อลังการจริงๆ คุ้มสุดๆเลยที่มาที่นี่
นักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะ นักท่องเที่ยวสองท่าน นี่ข้ามไปอีกฝั่งนะคะ เดี๋ยวขอ ขอแพนไปข้างนี้จะได้เห็นอะไรนะ สะพาน แล้วก็ถ้ำหลงเหมิน หน้าผาที่เราไปเมื่อกี้นี้ สวยมาก ทดสอบสมรรถภาพเขาได้ดีเลย
ตอนเดินกลับผ่านวัดเซียงซานและบ้านพักของเจียงไคเชก ก็เลยแวะขึ้นไปดู วิวสวยมาก แต่ทางเดินนั้นปราบเซียน ทางขึ้นชันมาก เกือบขิต โชคดีทางลงเป็นทางลาดไม่ชันมาก หวาดหน้าไปก็ก็จอม เดินทางราบไปอีกนิดหน่อยก็จะถึงสะพาน เพื่อข้ามไปยังจุดเริ่มต้นที่เรามา แถวร้านค้า ตรงนั้นมีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะ แต่ไม่ได้เข้า เพราะไม่ได้ซื้อตั๋วไว้ ไม่รู้เขาเปิดหรือเปล่า มีรถให้บริการด้วยนะ แต่อย่างเราน่ะ คนแข็งแรง sport girl ไม่ต้องอย่าหวังเลยว่าจะได้เงินจอง
หลงทาง ที่หลงเหมิน
ดีนะเปิด อีซิม มาจากเมืองไทย โทรหาเพื่อนได้สบายๆ พอติดต่อกันได้แล้วก็เดินอย่างสบายใจ แถมเก็บรูปมาฝากกันด้วย
ดาวเหรอ ห้องน้ำก็เยอะ อะไรอะไรก็ดี
ข้างหลังก็ก็เข้าห้องน้ำ
ขนมอันนี้อร่อยมาก เป็นเหมือนเหนียวกวน แล้วก็มีพุทรา แวะดูเมนูร้านโน้นร้านนี้ เลือกไปเลือกมาได้ร้านก๋วยเตี๋ยว แต่ก๋วยเตี๋ยวก็เฉยๆนะ ไม่ได้ถึงกับอร่อยมากมาย แต่หมูทอดราดน้ำจิ้มเปรี้ยวๆอร่อยดี มิวมิ้วสั่งมาเก่งมากหลานรัก ช่วงบ่ายจะเป็นโปรแกรมตามคำเรียกร้องของหมิวมิ้ว เจาะเวลาหาจิ๋นซี มื้อค่ำวันนี้ไม่ผิดหวังเลยที่สั่งเจ้านี่มากิน เป็นปีกไก่ยัดไส้ด้วยข้าวเหนียว ปรุงรสเครื่องเทศอร่อยดี